หน้านะครับเพื่อนๆปีหน้าโควิดหายแล้วเนี่ยดีๆเนี่ยน้าโต้งจะไปถ่ายแปลงของเพื่อนๆนะครับผมก็คอยดูว่าจะทักไปหาเพื่อนๆคนไหนขอไปถ่ายแปลงที่บ้านเขา
น้ำหยดฉีดพ่นปุ๋ยทางใบไป3ครั้งนะครับเพื่อนๆแล้วก็พอเดือนที่3เดือนที่4เนี่ยเราถึงให้ปุ๋ยระเบิดหัวนะครับ สูตร15 15 15บวก0060นะครับเพื่อนๆน้าโต้งก็ใช้ปุ๋ยเพียนบูมฉีดพ่น3ครั้งนะครับ
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งพาเพื่อนๆมาดูมันสำปะหลัง พันธุ์แขกดำของน้าโต้ง แปลงนี้อยู่ที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับ20 กรกฎาคม 2564นะครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งพาเพื่อนๆมาดูหัวมันสำปะหลังของน้าโต้งนี่คือพันธุ์ แขกดำแปลงนี้อยู่ที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับผม ก็เดี๋ยวน้าโต้งจะพามาดูหัวมันว่ามันสำปะหลังพันธุ์แขกดำอายุ5 เดือนกับสัก20 วันเนี่ย หัวแค่ไหนแล้วนะครับเพื่อนๆช่วงนี้นะต้องก็ไม่ค่อยได้มาไล่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าโควิดมันแรง นานๆจะมาที นะต้องก็ถ่ายคลิปแบบ นะถ่ายไปแล้วก็ตัดเป็นช็อตช็อตช็อตให้เพื่อนดูแต่ละคลิปแต่ละคลิปกันนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวนะต้องจะพามาดูหัวมันสำปะหลังพันแขกดำอายุ5 เดือนกับอีก15 วันนะครับเพื่อนๆไปดูกันครับ
ก็วันนี้น้าโต้งพามาดู แปลง มันสำปะหลังของน้าโต้งอายุสัก5 เดือน5 เดือนครึ่งได้ละ นะครับอันนี้ปลูกเมื่อประมาณสักประมาณเดือนกุมภา ประมาณสักกลางเดือนกุมภานะครับนี่ก็ประมาณสัก5 เดือนครึ่งเลยละเดี๋ยวน้าโต้งจะถ่ายให้ดูว่าหัวเขาขนาดไหนแล้วนะครับผมนี่คือมันสำปะหลังพันแขกดำนะครับ <coughs> นี่เลยครับเพื่อนๆมันสำปะหลังพันแขกดำอายุได้ประมาณสัก5 เดือนกับ5 เดือนประมาณ20 วัน5 เดือน15 วันเนี่ยครับเพื่อนๆดูหัวนะครับ ดกมากๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับมีทุกหัวนะครับมีทุกมันก็มี นี่ครับผมเพื่อนๆนี่ครับรอบต้นเลยนะครับ หัวดกมากๆแล้วก็หัวก็ใหญ่ด้วยนะครับ5 เดือนกว่าหัวได้ระดับนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เปรียบเทียบกับขวดน้ำขวดละ10 บาทนี่โอเคเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับเท่าๆกันเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับ เดี๋ยวเราต้องพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับผม นี่ครับมาดูเลยนะครับเพื่อนๆปึ๊บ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 ใกล้ๆกัน <coughs> จบให้ดูแบบเร็วๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เป็นไงเพื่อนๆหัวดกไหมครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่คือมันสำปะหลังพันแขกดำอายุได้ประมาณ5 เดือนกว่าๆนี่ครับ ดกไหมครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ นะครับเพื่อนๆรอบต้นนะครับรอบๆต้นเลยนะครับ นี่ครับ นี่น้าโต้งถึงแนะนำให้ปลูกมันสำปะหลังด้วยระบบน้ำหยดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ หัวนี่รอบๆต้นเลยนะครับ อายุได้ประมาณ5 เดือนกับอีก20 วันหรือ15 วันนะครับประมาณนี้เพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับรอบๆต้นนะครับ หัวก็เท่ากับขวดน้ำ10 บาทบ้างขวดกระทิงแดงบ้างนะครับเพื่อนๆตามไซส์กันไป หนาปุ๊บดกมากนะครับเพื่อนๆ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมน้าโต้งถึงแนะนำให้เพื่อนๆใช้ระบบน้ำหยดกันนะครับผม ใช้ระบบน้ำหยดฉีดพ่นปุ๋ยทางใบไป3 ครั้งนะครับเพื่อนๆแล้วก็พอเดือนที่3เดือนที่4เนี่ยเราถึงให้ปุ๋ยระเบิดหัวนะครับ สูตร15 15 15บวก0060นะครับเพื่อนๆน้าโต้งก็ใช้ปุ๋ยเพียนบูมฉีดพ่น3 ครั้งนะครับเดือนที่1เดือนที่2เดือนที่3นะครับเพื่อนๆดูเลยครับหัวดกขนาดไหน นี่ครับ น้าโต้งแนะนำเลยนะครับเพื่อนๆให้ปลูกพยายามลงทุนปลูกด้วยระบบน้ำหยดกันดูครับเพื่อนๆรอบต้น มีรอบต้นเนี่ยข้างล่างก็มีนะครับ นี่ครับเป็นชั้นๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นชั้นๆนะครับนู่นครับรอบต้นครับ หัวดกมากๆ แล้วคิดดูจากนี้ไปอีกประมาณ 5-6 เดือน นี่อายุ5 เดือนฝ่าอีก6 เดือนอีก6 เดือนเพราะว่า ต้องจะถอนก็เมื่ออายุขวบปี อีก6 เดือนหัวเขาจะใหญ่ขนาดไหนครับเพื่อนๆนี่ครับมันสำปะหลังพันธุ์แขกดำนะครับผม นี่ครับน้าโต้งปลูกด้วยระบบน้ำหยดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ห่างกันก็ระยะห่างคือ90 เซน ถึงเมตรหนึ่งแต่ส่วนมากคือประมาณ90 เซนเพราะว่า ระยะห่างเพราะว่ามันจะทำให้หัวดกแล้วก็ นี่เลยครับเพื่อนๆ จากต้นนี้มาต้นนี้ทุกต้นสวยเหมือนกันหมดนะครับเพื่อนๆ ทุกต้นสวยเหมือนกันหมดแต่น้าโต้งยังไม่ได้โกยให้ดูเพราะโกยตัวอย่างแค่ ต้นนี้ แล้วก็สุ่มไปอีกต้นโน้นใกล้ๆกัน นี่นะครับเพื่อนๆ ดูครับดกขนาดไหนครับผม วันนี้น้าโต้งมาโกยหัวให้ดูอย่างเดียวนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆมันสำปะหลังพันธุ์แขกดำอายุประมาณ5 เดือนกับ15 วันนะครับผม วันนี้น้าโต้งมาโกยหัวให้ดูอย่างเดียว นี่ครับ หัวดกมากๆนี่ครับเพื่อนๆ ดูในร่องดูอะไรก็ สวยงาม นี่ครับเพื่อนๆ
ก็อาจจะมีลูกหญ้าขึ้นบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็ ไม่เนี่ยครับ นี่คือระยะปลูกห่างของน้าโต้งก็คือ อย่างน้อยก็นะครับคือ90 เซนถึงเมตรหนึ่ง ระยะ นะครับห่างกันมากก็เป็นเยอะเลยครับ เนี่ยของระยะร่องนี่ก็คือเมตร 20ถึงเมตร 30แล้วแต่บางช่วงแต่ส่วนมากคือจะเมตร 20เพราะว่า ก็แบบนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยว น้าโต้งจะมาดูต้นที่3นะครับเพื่อนๆอันนี้น้าโต้งถอดก็แบบ เรียกว่าโกยประมาณ5ต้นเลยเห็นกันแบบชัดๆเลยครับผมแขกดำ5 เดือนกับอีก10 กว่าวันนะครับเพื่อนๆนี่ดูครับ รอบๆต้นเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับหัวรอบๆต้นเลยนะครับ ดกมากๆแล้วก็ใหญ่นะโอเคเพื่อนๆนี่ครับรอบๆต้นเลยนะครับ นี่ครับมีไปหมดตรงนี้ก็มีนะครับเพื่อนๆที่กิดโกย ประมาณเท่านี้ครับรอบๆต้นเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับอีกต้นหนึ่ง แล้วก็มาดูกันอีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆ นี่ครับอันนี้ก็โกยกันให้เห็นนะครับเพื่อนๆนี่ครับหนาแน่นนะครับนะต้องโกยเห็นข้างเดียวนะครับ โอเคแล้วอีกต้นหนึ่ง นี่ครับเพื่อนๆสุ่มกันด้วยเห็นแบบจ่าๆเลยครับดกมากๆครับเพื่อนๆหัวก็ใหญ่นะครับ หัวน้ำ10 กว่าบาทจะเป็น15 บาทแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ หัวเล็กก็เพิ่งออกหัวใหญ่ลึกๆข้างในก็โอเคนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับดกมากๆเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่คือผลดีของปลูกระบบน้ำหยดนะครับผมปลูกมันระบบน้ำหยด แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆ โอเค แล้วก็มาอีกต้นหนึ่งนี่ครับเพื่อนๆดกไหมครับใหญ่ไหมครับนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆดกมากๆดกมากๆนี่ครับดูดิ อย่างนี้ อย่างนี้พอจะได้ไหมครับผม10 ตันต่อไร่ อย่างนี้ครับ8 ถึง 10 ตันต่อไร่ไม่น่าจะพลาดนะครับเพื่อนๆทุกต้นจะต้องโกยวันนี้ประมาณ6 ต้น เฉลี่ยให้เพื่อนๆได้ดูกันนี่ครับ ก็คือต้นนี้ ไปต้นนู่น ไปต้นนู่น นะครับ ดูครับในร่องก็สวยงามสะอาดนะครับ งามทุกต้นนี่คือจุดดีของผลดีของ การปลูกระบบน้ำหยดนะครับต้นนี้2 3นะครับเพื่อนๆ4วันนี้ได้ต้องโกย4 5 6ทั้งหมดเราต้องโกยให้6ต้นนะครับผม นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่คือมันสำปะหลังพันธุ์แขกดำของน้าโต้งอายุได้ประมาณ5 เดือนสัก15 วัน นี่ครับสวยงาม ชอบอะเห็นแล้วสวยดูดิ โหแม่เจ้า ปลื้มครับเพื่อนๆ ชาวไร่เราเห็นแบบนี้ก็ปลื้มมีความสุข ครับ เดี๋ยวโกยถมแล้ว เห็นแบบนี้ก็มีความสุขนะครับเพื่อนๆ โอ้ย ผม นี่ครับดูดิ จะดกขนาดไหนมีต้นไหนที่ไม่ดกบ้างนะครับเพื่อนๆ ผม นี่ครับ ผม โกยมากก็เหนื่อยมาก <laughs> ก็อยากให้เพื่อนดู อยากให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ผมบอกว่าแทบจะทุกต้นนะครับ ไร่หนึ่งมี 1,550 ต้นนี่เพื่อนๆก็คิดดูกันแล้วกันว่า ต้นหนึ่งเฉลี่ยต้นละ7 โล 7 โล 8 โลเนี่ย จะได้กี่ตันต่อไร่กัน 1,550 ต้นต่อไร่ เพราะของเราดูดิครับสวยงามทุกต้นนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆน้าโต้งพามาดูหัวมันสำปะหลังพันธุ์แขกดำอายุ 5 เดือนกับอีก 15 วัน ใช้ได้ไหมครับเพื่อนๆนี่คือผลดีของระบบน้ำหยดแล้วก็พ่นปุ๋ยทางใบนะครับเพื่อนๆน้าโต้งพ่นปุ๋ยทางใบไป 3 ครั้งแล้วก็ให้ปุ๋ยทางดินแปลงนี้ไปครั้งหนึ่งแล้ว ก็ว่าอาจจะใส่ครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใส่เลยเพราะว่ามัวแต่ยุ่งๆนะครับเดี๋ยวสัก 5 6 7 เดือนน้าโต้งอาจจะใส่ครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้อาจจะไม่ใส่ก็ได้เพราะว่า คือน้าโต้งไม่ค่อยมีเวลามาดูนะครับผม นะครับก็ พามาดูหัวเพื่อนๆเนี่ยก็เห็นกันแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้น้าโต้งด้วยนะครับผม น้าโต้งจะพยายามมาถ่ายคลิปมันสำปะหลังให้เพื่อนได้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมอัปเดตไปเรื่อยๆว่า6 เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือน 12 เดือนเป็นยังไง นะครับน้าโต้งจะถ่ายแปลงนี้บ้างแปลงนั่นบ้าง แอบถ่ายแปลงเพื่อนบ้านบ้างไปดูแปลงของเพื่อนบ้างแล้วก็ถ้าปีหน้านะครับเพื่อนๆปีหน้าโควิดหายแล้วเนี่ยดีๆเนี่ยน้าโต้งจะไปถ่ายแปลงของเพื่อนๆนะครับผมก็คอยดูว่าจะทักไปหาเพื่อนๆคนไหนขอไปถ่ายแปลงที่บ้านเขาบ้างนะครับก็ติดตามน้าโต้งต่อไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมครับสวัสดีครับ